สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์วันพุธที่ 17 พฤศจิกายน 2564 คุณอยู่กับผมอธิพงศ์พัฒนเศรษฐพงศ์เช่นเคยครับ เราทุกคนนะครับคงเคยต้องบอกเรื่องร้ายหรือเรื่องที่คนอื่นไม่อยากฟังใช่ไหมครับ และแน่นอนเวลาเราบอกข่าวไม่ดีนั่นน่ะปฏิกิริยาจากคนที่รับข่าวจากเราไป ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าถวิลหาหรอก เราอาจจะถูกต่อว่าถูกค่อนแคะนะครับ หรืออย่างน้อยๆเนี่ย ก็จะต้องเจอกับอารมณ์ที่ตอบสนองกลับมาแบบไม่พอใจนะ คราวนี้เนี่ยถ้าบอกข่าวไม่ดีหนึ่งเรื่องถือว่าแย่แล้วนะ การบอกข่าวไม่ดีหลายๆเรื่องก็น่าจะต้องแย่กว่าอีกใช่ไหมครับ นั่นแปลว่าถ้าเรามีข่าวร้ายหลายเรื่อง แทนที่จะบอกหลายๆเรื่องไปรวดเดียว สู้เราบอกไปทีละเรื่อง รอให้ผู้ฟังอารมณ์เย็นลง แล้วค่อยบอกเรื่องถัดไป ก็ควรจะดีกว่าใช่ไหม แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ ถ้าคุณมีข่าวร้ายหลายๆเรื่องแล้วล่ะก็ บอกไปรวดเดียวเลยดีกว่า ดีกว่าในที่นี้เนี่ยหมายความว่าจะทำให้เกิดอารมณ์ด้านลบขึ้นในตัวผู้ฟังเนี่ยน้อยที่สุดนะ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยย่อมแปลว่าผลด้านลบที่จะเกิดขึ้นกับคุณที่เป็นคนบอกข่าวเนี่ยก็จะน้อยที่สุดไปด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะครับที่การบอกข่าวร้ายหลายๆเรื่องรวดเดียวจะทำให้เกิดอารมณ์ด้านลบน้อยที่สุด เหตุผลก็คือนะครับคนเรานั้นนะมีความสามารถในการชินกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับ ในช่วงแรกที่เราเจอเรื่องดีหรือร้ายที่เป็นเรื่องใหม่นั้นนะ เราจะมีอารมณ์กับมันอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบก็ตาม แต่พอเวลาผ่านไปสักพักแล้วเนี่ยเราจะกลับไปรู้สึกเฉยๆกับชีวิตอีกครั้งเหมือนกับมันไม่เคยเกิดขึ้น ตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราได้โทรศัพท์ใหม่ที่เราอยากได้สักเครื่องหนึ่ง ในช่วงแรกที่เราได้มันมานะชีวิตเราจะรู้สึกตื่นเต้นมีความสุขนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปสักพักแล้วเนี่ยความรู้สึกของเราก็กลับไปเท่าปกติ ไม่ได้ตื่นเต้นหรือมีความสุขเป็นพิเศษอีกต่อไปแล้ว ความรู้สึกในแง่ลบก็เช่นกันนะครับ สมมุติทีมกีฬาที่เราชอบเนี่ยแพ้ในการแข่งขันนัดสำคัญ เราก็อาจจะรู้สึกเศร้าเสียใจเหมือนโลกจะถล่มทลายนะ แต่พอเวลาผ่านไปสักพักแล้วเนี่ยความรู้สึกเราก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเช่นกัน แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ลักษณะอีกอย่างของความรู้สึกคนเราก็คือถ้าในระหว่างที่เราสุขหรือทุกข์กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นั้นน่ะ แล้วมีเรื่องสุขหรือเรื่องทุกข์เรื่องที่สองเข้ามาทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งในทิศทางเดิมนะ เราจะไม่ได้รู้สึกสุขหรือทุกข์เป็นสองเท่า แต่เราจะรู้สึกเกินหนึ่งแต่ไม่ถึงสองนะ แล้วถ้ามีเรื่องที่สามเข้ามาอีก ก็จะยิ่งมีผลน้อยลงไปอีกอาจจะเกิน2แต่ไม่ถึง3หรืออาจจะไม่ถึง2เลยก็ได้นะครับ นั่นคือในขณะที่เรื่องแรกมีผลกระทบมาก เรื่องที่2ที่3จะมีผลกระทบน้อยลงไปเรื่อยๆ ลองนึกดูว่าเวลาคุณเจอเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆสักเรื่องหนึ่ง แล้วมีเรื่องที่ทำให้สุขมากๆเข้ามาอีกเรื่องหนึ่ง จริงแหละที่เรื่องที่สองก็ทำให้คุณมีความสุข แต่คุณก็คงรู้สึกแหละว่าที่เรื่องที่สองมันมาเป็นเรื่องที่สองนั่นน่ะทำให้เราไม่ได้รู้สึกว้าวเหมือนกับถ้าเรื่องแรกไม่เคยเกิดขึ้น เรื่องที่ทำให้มีความสุขเนี่ยเป็นแบบนี้ เรื่องที่ทำให้เป็นทุกข์ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน นั่นหมายความว่าถ้าเราเทข่าวร้ายให้ใครหลายๆเรื่องในคราวเดียว เรื่องหลังๆจะไม่ค่อยมีผลกระทบกับเขามากแล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อรวมกันผลกระทบที่เกิดขึ้นจะน้อยกว่าถ้าเทียบกับการบอกหนึ่งเรื่อง รอให้เขาเกิดความเคยชินจนกลับไปรู้สึกเฉยๆอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงค่อยบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าทำแบบนี้ทุกเรื่องจะมีผลกระทบกับเขาแบบเต็มๆนะ จิตใจของมนุษย์เราก็แปลกนะครับ แต่มันก็เป็นแบบนี้แหละ ตอนที่เราจะบอกข่าวร้ายกับใครหลายๆเรื่องนั้นนะเราอาจรู้สึกกลัว เพราะว่าคิดว่าจะต้องเจอแรงกระแทกกลับมาที่หนักหนานะครับ ซึ่งก็จริงครับที่ข่าวร้าย2เรื่องหนักกว่าข่าวร้ายเรื่องเดียว แต่ข่าวร้าย2เรื่องในคราวเดียวนั้นนะเบากว่าข่าวร้าย2เรื่องใน2คราวแน่นอน ทั้งตัวผู้รับสารแล้วก็ตัวเราด้วยที่รับแรงกระแทกกลับมาเยอะๆเพียงครั้งเดียว ไม่ใช่รับแรงกระแทก1ครั้งเคยชินแล้วต้องไปรับแรงกระแทกครั้งใหม่ ผมเชื่อว่ามันขัดความรู้สึกครับ แต่อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆครับทำไปตามนี้เถอะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ